สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับช่อง Inder อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction fancam จากช่อง
บองกา
bonka ค่ะ ซึ่งเป็นคลิปจากงาน LINGORM สองพันยี่สิบห้า Fan Meeting in Hong Kong นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราจะ react ช่วงอะไรคะ
ช่วงเล่นเกมค่ะเป็นเกมเนาะ Google
ใช่ค่ะ มันจะต้องวีดวิวแดดินแน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
คุณเอาที่เกมแรกเลยไหมคะ
จัดไปสิคะ
กดเลยค่ะวิอยู่ไหนคะรีโมท
ลืมมารีโมทอยู่นี่
ค่ะ
อันนี้นะคะ
อันนั้นไหมคะ spell the words
อันนี้โอเค ชื่อคลิปอะไรนะคะ Spell the word
spell the words ก็คือสะกดคำเหรอ
โอเค อ่ะ จัดไป
อ่ะ ฉันว่าใช่
那简单来说，这个挑战呢是怎么样呢？第一个挑战，九十秒的挑战，不好意思，就是
<coughs>
这个小猫的手套之后呢，会把这个
อันนี้เขาก็กำลังอธิบายอยู่นะคะ ว่าเล่นยังไง
这个小卡打开，
ซึ่งเรารู้เรื่องไหมคะ
这个小卡呢，每个卡
ไม่รู้เรื่อง
要分
<laughs> แววตาว่างเปล่ามาก
嘅收款，這邊就是有個節目咁樣，咁呢個節目咧，一個人負責開，一個一個人負責排出嚟啊。
ค่ะ อือหือน่ารักนะคะ
咁九十秒裏面要排出，咁如果佢做得到嘅咧，
อยากได้มือไม่มือแบบมือแมวบ้างอะ
就算是成功啊啊！
ทำไมเขาน่ารักอย่างนั้นนะ
เนาะ
เฮ้ยสวยโอเค
這個呢就是小卡有不同的英文的字母，他們要排出來，一個排負責翻，
คุณเขาสวยมาก
น่ารักอะ
另外一個負責排。
จริงทั้งสองคนเลย
Okay, so you guys get it?
ลุคนี้ก็คือตายเลย
Get it?
ตายอย่างสงบอะเราอะตายอย่างสงบ
คุณเก็บอาการนะ
Okay, let me put this aside. You ready?
แมวดำนะคะ
ใช่ค่ะ
Okay. ขออนุญาตนะครับ Just one second. อ่ะเรารู้สึกว่าอันนี้มันใกล้เกินขออนุญาตนะครับ ไปไกลๆหน่อยนะครับเออ
ครับ
แบบนี้เลย
<laughs> อันเนี้ยเพิ่งฟังรู้เรื่อ
ใช่
<laughs> ครับ
ง
โอเค So this is the first challenge. Okay, 呢個跑個挑戰。一陣第二個，以後第三個，一陣佢哋會過去嗰邊嘅。OK，
อ่ะทำอะไรกันคะ Spell the words คืออะไรคะ
Ready? Three, two, one，開始。
มาค่ะ
อ๋อเขาต้องเอามือไปจับ
เราต้องมือจับด้วย
อ๋อเขาก็เลยใส่แมวอะนะ
เออ
ให้มันยากขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะใช่
未到十五秒佢已經開齊晒啦，太快了吧！哇，好厲害！
เสร็จ
OK，เสร็จ OK เสร็จนะครับ โอเคพร้อมนะครับผม เสร็จนะครับ เสร็จ โอเค佢講佢搞掂咗啦。So less than less than thirty seconds.
เป็นคำว่าอะไรคะ
Okay guys, less than thirty seconds.
คำว่า
但係咧
ไม่เห็นค่ะเพราะอันนี้เป็น fancam ค่ะ
睇清楚啲，睇清楚。攝影師老師麻煩你睇俾大家睇
คุณน่ารักอะ
ใช่เนาะมันเหมาะกับเขามากเลยอะ
睇，
เออไอไอมือแมวอันเนี้ยแล้วต้องสีนี้ด้วยนะ
佢哋未發
เหมาะเขามากเลยอะ
覺，佢哋未發覺咩事？你哋都未發覺。三十秒，他沒有發覺到。Because it's L O V E, not L O E V.
อ๋อสะกดผิด
อ๋อ
L O E V.
L O E V
โอ้ยน้องออม
大家都有冇睇過啊？有沒有看見對不對？
แบบยังเห็นจอเล็กของเขาบ้างเนาะ
เออ
沒有沒有看見嗎？
หนูสะกดคำว่ารักไม่ถูกนะลูก <laughs> หนูต้องสะกดใหม่นะ
<laughs>
睇唔到啊！頭先你哋排錯咗，係 L O E V 啊！
L O V E ค่ะ
<laughs>
我我我覺得我覺得你哋唔明白一啲嘢。
คุณบองก้านี่
如果
วี ไอ พี แน่เลยเนาะ
เนาะมันใกล้ขนาดเนี้ยคุณวองก้า
ใกล้ขนาดเนี้ย <laughs> อิจฉาค่ะ
睇嘅，但係咧，
คุณใช่คนไทยไหม
เออเออเรากำลังคิดอยู่ว่าเขาใช่คนไทยไหม
懲罰俾大家，好唔好啊？你想唔想食睇懲罰啊？OK 好，
คุณดูความ glitter ที่ผิวของคุณออมสิคะ
咁你哋我哋一齊，我幫你嘅，OK。
มากเลยค่ะแบบ
我
ผ่องแผ้วอย่างที่ฉันบอกอะค่ะ
ทา glitter เยอะเหมือนกันนะคะ
OK，
<laughs>
เอาละครับผม
แต่ขาวๆจริง
Sorry,
สวยค่ะ
so we lose this challenge.
ใช่
We got two more. We got two more. เพราะว่ายูบอกว่า complete แล้วยูบอกว่าเสร็จแล้วเราต้องถามว่าชัวร์นะ
อุ้ย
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 จริงครับจริงจริง
บองก้าเสียอาการนะคะดู แล้ว
L O V 你你手
กล้องสั่นนิดหน่อย
กล้องสั่นไปเล็กน้อยใช่
OK，呢個打個挑戰，當係輸咗，我哋有第二個 challenge。OK，second challenge，第二個 challenge，我哋有請兩位嚟中間呢度。
จบ
อ้าวจบแล้ว
หนึ่งเกม
อ่า
เกมต่อไปค่ะ
เกมต่อไปนะคะชื่อเกมว่า
อันไปทางนี้ปะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
คุณป๊อกกี้อ๋ออันนี้เอออันนี้ก่อนนึกว่าป๊อกกี้
อันนี้เราแอบดูมานิด นึงแล้วนะ
Couple Ring
เราบอกเลย
Toss Game มันคืออะไรหรออ๋อที่
น่ารักมาก
Know how to play this?
เป็นอันนั้นใช่ไหม
Do you know how to?
ใช่ไป กันเลยค่ะ
Oh, you know how to play this?
ฮูลาฮูปอะนะ
ใช่ที่แบบหัวฮูลาฮูป
Oh,
อ๋อ
ลอดตัวค่ะ
you good at this game.
<laughs>
You, you good at shaking? Shake? Oh, wow. Okay, let's give it a try. Okay，咁呢個遊戲咧，簡單嚟講咧，就係你哋兩位我得啦，我幫你攞住先。
ทำยังไงให้ไม่อ้วนนะคะเนี่ย
ซะงั้น
Thank you. OK，你哋兩位咧要 OK this，哇，俾你試下先，俾你玩下先。
อ้าว
啊，อยากเล่นไหมครับเอาเอานี้ไหมครับ
พิธีกรคือหล่อมาก
จริงค่ะ
ว้าว
<laughs>
我呢大隻啲嘅，หรือว่าอันใหญ่ครับอ่ะลองดูนะครับ呢個試下先，試下นะครับ試一試下
พี่หลิงทำเหรอ
โอ้
อุ๊ย
ก็คือไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ
好厲害！哇哇
อ๋อพี่หลิงก็ใส่แขน
ความขิงอะเนาะ
<laughs>
เก่งมากๆทำไมเก่งขนาดนี้อ่ะโอ้อ่ะอ่ะอ่ะหลิงหลิงเอาด้วยเหรอครับหลิงหลิงเอาด้วยหลิงหลิงโชว์ด้วยครับหลิง
อ๋อไม่เอา
หลิงหลิงไม่เอาโอเคโอเคไม่ใกล้กันไม่ใกล้โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ว้าว โอ้เก่งมาก
คุณมันมีใหญ่กลางเล็กนะ
หลิงหลิงจะเพิ่มให้เหรอ
ใช่มันมีใหญ่กลางเล็กค่ะ
เอาเริ่มจากอันนี้โอเค咁呢個遊戲咧簡單嚟講咧，你哋要手
อ่าเขาเริ่มจากอันใหญ่ก่อน
อืม
拖住手，OK，手牽手
คุณยังไม่ดูใช่ไหม
ยังดูไม่ครบดูไปแค่เหมือนดูไปแค่คลิปเดียวอะ
手手牽手，手我先拿着，
เราแอบเลื่อนไปเจอ
我先拿着，
หรอ
手牽手，OK，我會
ก็เลยแบบอ่ะ moment ค่ะ
放進去，你們要從這邊把这个圈
เนี่ยคุณดูนะ
从另外一边拿出来，
เขาต้องแบบจับมือกันแล้วก็ลอดห่วง
OK，ได้
ห้ามปล่อยมือเหรอ
เอาวางไว้บนเตียงก็ได้นะครับผมแล้วก็ข้ามมา
ใช่ <laughs> ทำไมคุณขับอย่างนั้นนะ
<laughs>
我说
คุณฮอปเหรอ
主要是那个游游游戏
ค่ะ
ฮอป
规则呢，就是要把这个进去里面了以后呢，就从他身体转出来，从另外出另外一边出出来啊。但是我说小心裙子啊，但是如果不不方便的话，就放在下面就出来就好了。
วน ไปค่ะ
OK，来尝试一下，尝试一下。
อันนี้เขาสาธิตใช่ไหม
OK，ready? Ninety seconds.
ใช่
หรือเปล่า
OK，three, two, one, let's go.
อ๋อเริ่มเลย
<laughs>
คุณดูดิ
เออเอายังไงล่ะ
เข้าไปก็ได้ครับ
อ่ะมาแล้วหนึ่งคน
มาแล้วค่ะประเด็นคือมือมันอยู่ข้างหลังไง
เออเราจะไปยังไงล่ะ
มันยากอยู่นะ
เออยากอยู่นะ
นอกจากที่จะต้องแบบว่าพร้อมกันทั้งวงทีเดียว
เออ
到啊！哇，點點入去啊？
โอ้ย
哦，
น้องออมเป็นไงบ้าง
หลิงมือคุณหลิงอะคือจะหักแล้ว
<laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
哇！
ใครเป็นคนคิดเกมคะ
เก่งมาก
โอ้ย
เฮ้ยเราจะขึ้นไปยังไงอะอ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> คุณอันนี้มันยังอันใหญ่ไง
เออ
มันไม่ยาก
掌聲鼓勵，เก่งมาก
โอ้ย
繼續繼續繼續，嚟嚟嚟嚟
มองไม่เห็นเขาบอกกัน
โอเค有四嘅嚇，อย่าอย่าอย่าเพิ่งเอาขาเข้านะครับผม
อือหือ อันนี้อันกลางแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งเอา
อันนี้อันกลาง
กลางนี่ก็เล็กแล้วนะ
อันนี้อันกลาง
ไอ้เกี่ยวเสียสิ太高啦หัวหัวสองคนเอาสองคนเข้าผมอ่าโอเคไอ้ละไอ้ละ
แฟนคลับกรีดกรารกระตู้มากค่ะ
ไม่เป็นไร ว่าผ่านครับไม่เป็นไรพี่ให้ผ่านครับใส่กระโปรงครับยากนิดนึงอ่ะอันนี้นะครับนี่ก็หลานดินี่ก็หลานดิมามาเลย一齊啊一齊
คุณดูนะความพยายาม
一齊入去
โอ้ย
<laughs>
ติดผมติดผม
โอ้ยเราจะยังไงล่ะ
ติดผมน้องออม
อ๋อมาติดผม
ใช่ใช่
ต้องไปที่น้องออมก่อนเหรอไหม
โอเคเอ้ยได้แล้วได้แล้วโอเค
โอ้ย <laughs> ฮอปมาก
<laughs> และเราดูสิ
ฮอปค่ะ
黐實佢โอเค
<laughs>
โอ้ย
笑了哇
ฮอปมากค่ะ
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ลงหรือยังคะ
อีกนิดนึงออกมา
คุณมันมีอีกอันหนึ่งนะไม่ใช่หรอ
เหรอ
掌聲鼓
หรือหมดแล้วหมดยัง
อันนี้เพิ่งอันที่สองเหรอ
หรือหมดแล้วเอาหมดแล้วว้าย
หมดแล้ว อีกหนึ่งเกมนะ
หมดไปแล้วค่ะเย้หนึ่งคลิป
เออต่อไปคืออะไรป๊อกกี้
ต่อไปป๊อกกี้โอ้โหไหวไหมล่ะคะ
ป๊อกกี้เกมยังไม่ได้ดูเลยอันเนี้ย
อ่ะจัดไปต่อไปคลิปป๊อกกี้เกมนะคะหนึ่งสองสาม
ต้องดูให้ครบสินะ ที่คุณบองก้าเขาลงไว้เนี่ย
เริ่ม
ไป
Pocky 啊！
วันนี้จัดแบบว่ารัวๆนะคะช่วงช่วงเกมรัวๆสี่คลิปต่อเลย
單我哋需要佢哋兩個一齊分工合作，一齊傳。OK，咁你傳俾佢，佢再傳過嚟呢度，好唔好啊？
ชุดแบบ
อืม
เซ็กซี่อยู่นะ
น่ารักเซ็กซี่ด้วย
OK เอาละครับผมก็คือ
แอบเซ็กซี่อ่ะ
เดี๋ยวให้จะได้แบบเขาเรียกว่าช่วยกันซึ่งกัน
ไม่แอบเซ็กซี่เลย
<laughs>
และกันนะครับ ให้หลิงเป็นคนหยิบสักแท่งหนึ่งแล้วก็ไปต่อนะครับผมโอเคค่อยๆนะครับระวังลื่นด้วยนะครับผม嗯，你哋覺得呢度會唔會近得滯？會唔會再遠少少啊？遠少少好冇啊？好啊！我聽你哋講過，遠少少啊，O 唔 OK 啊？再再過啲啲啊，咁樣 O 唔 OK 啊？
แปลว่าอะไรวะ
โอ้ย
OK 啦
อะไรกันวะ
，OK 好。
เราอยากรู้บ้างอะมีซับไหมคะที่ไหนมีซับไหม
講嘢 O 唔OK 啊？講呢呢度 O 唔 OK 啊？哎，不行是嗎？好，再再往後退一點，OK 了，
โบเบะ
可以嗎？可以了啊，好，OK，試試啦嚇，加油加油！我知佢哋可以做得到嘅，OK。誒，但係但係但係，但係呢個好似長咗啲啲喎，不如咁，
<laughs>
น้องยืนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ยืนตรงกลางครับ
ยืนตรงกลาง
ยืนตรงกลางอ๋อพี่ว่าเนี่ยออกกี้น่าจะยาวไปหน่อย
ทุย
พี่ว่าเราสามารถทำได้สั้นกว่านี้
อุ้ย
<laughs> พี่เวฟ
โอเค
มันจะดีนะคะ
ชงชงมาก
不如你食咗一啖先啦。
ทำดีๆนะคะ
因為我覺得你點啊？你食咗一啖先，之後再傳好唔好啊？OK，咁你食咗一啖先啦。一人一啖，OK 一啖。三三支三支三支就夠啦，OK，
เราเป็นดารา
<laughs>
三支
โอ้ย
，OK，
สามครั้งเหรอ
three two one start。
เอาไม่ใช่ โอ้ my god
คือกินให้หมดเหรอ
ต้องกินคำหนึ่งด้วย
ไม่ไม่แค่เอาไปอีกใช่เอาไปอีกข้างหนึ่ง
อ๋อเอาไปใส่อันอีกอันนึง
你食啖啖先。
น่ารักจัง
อืม
最後一個大啖啲，
โอ้ย
ต้องคำใหญ่ด้วยนี่
เลยไปสักนิดอุ้ย
โอ้ยหักเลย
ลองไปอีก
ได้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 โอ้ย呢個點樣
คุณ bonka คือถ่ายใกล้มากนะ
อืม
โอเค last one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 
คุณฮอปนี่
อะไร
คุณคุณดูฮอปนะ
มีความค้างให้ด้วย
อุ้ย คุณเห็นไหมเมื่อกี้
เขาค้างให้เรานะ
ออมจะหิวนะไม่งั้น
ชีเสิร์ฟมากเลยค่ะ
ชีเสิร์ฟจริง
เอาอีกสองแท่งนะครับมาให้หมด
ทั้งคู่คือชีเสิร์ฟ
ๆชีเสิร์ฟทั้งสองคนเลยค่ะ
เลยอยู่ตรงตรงกลางนี้อ่าโอเด็โอเด็พี่เอาโอเด็โอเด็食一啖先กินคำใหญ่ๆ
เสิร์ฟมาก
อ๋อเขาสลับกันด้วย
เลยคำใหญ่ๆเลย รู้ว่าออมชอบกินขนมนะครับ จะได้เติมพลังนิดนึงให้น้องเติมพลังนิดนึงมี energy มานะครับ มี energy มาแล้วโอเคโอเค
น้องออมกัดเล็กลงหรือเปล่า
<laughs>
สุดท้ายแล้วนะครับโอเค
เอ้า
掌聲鼓勵，俾啲掌聲佢哋。
เออ
น้องออมกัดเหล็กนะคะ
<laughs> อย่างนั้นอ่ะ
Good job，เก่งมากๆ
หมดแล้ว
เออเอา
เย้
มีอีกอันหนึ่งไหมลองดูสิ
เอออ่ะคุณเป็นไงบ้างคลิปเมื่อกี้
นี่ไงคุณแต่งตัว
คลิปเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ใช่ไหมนะ ดี
อ่ะ
คุณแต่งตัวอันนี้เรายังไม่ได้ดูอันนี้
ไปกันต่อที่ dressing up with อะไรเอ่ย อ่ะ ไปกันเลยค่ะ
其實佢哋係成功咗嘅，但係輸，
ชื่อมันขึ้นไม่หมด
因為時間過時咗啦，係咪啊？Too bad，
ใช่ with wings
อ๋อ with wings
過時咗。
อ๋อด้วย
So
อ๋อที่เขามีปีก
ปีกกับปี ก
so too bad. I'm so sorry. I got a little punishment for both of you.
อันนี้เรายังไม่ได้ดู
Okay，我哋有少少嘅懲罰俾佢哋兩位。OK，我們小小的懲罰。來，有請我們的工作人員
เขาเล่นกันหลายเกมเหมือนกันนะคุณ
拿一些道具上。
เออคุ้มค่ามากเลยนะที่การไปแต่ละครั้งของเขาอะ
Yes
อืม
我我我覺得呢兩兩兩位妹妹咧，坐住我好似我會搞，我我唔
อันนี้คือเพิ่งกินป๊อกกี้เสร็จคือเล่นต่อเลย
เหนื่อยนะนั่นนะ
ใช่หรือไม่ดูแล้ว
你哋放心，
หอบนะ
我唔會，พี่ไม่ได้เร็วขนาดนั้นครับ
อ๋อ
คือดูมองเหมือนพี่ว่าเฮ้ย
คิดว่าแบบแบบแบบ push up ยี่สิบทีอะไร
โอ้ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นอันนั้นโหดไปครับอันนั้นโหดไป เอางี้ง่ายๆเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่จะให้ทั้งสองท่านนะครับ มาแต่งตัวนะครับผม แล้วก็เลือกอุปกรณ์
<laughs> อืม
แล้วก็แต่งตัวไปถ่ายรูปให้แฟนๆได้ดูกันนะครับ
อืม
แต่งตัวอะไรดีอ่ะ
เลือกเลย
要要咩好啊？
ให้แต่งแต่งให้ซึ่งกันและกันฮะ
要咩好？我要
呢個食飯就係俾佢哋揀，揀呢
<laughs>
เอาไว้
啲嘢咧，俾佢哋
ปีกของผีเสื้อ
วิเรา
着
อุ้ย
ชอบปีกเนี้ย
上去，
ปีกของ
ที่เขาถือ
然之後俾大家
นางฟ้า
เออปีกนางฟ้า
影相，好唔好啊？
我要咩啊？
你們應該穿哪一個呢？穿這個嗎？有蝴蝶，這個。
我要呢個，呢個。
<laughs>
明明做天使
แต่ปีกนี้สวยจริง
เออ
小天使，OK，
ชีเสิร์ฟกันมากเลยนะคะ
ใส่ได้ไหมฮะ
สองคนนี้เป็นชีเสิร์ฟกันมากเลย
เอาเอาเท่านี้ได้ถ้าถ้าไม่ได้ก็อย่าฝืนนะครับ
จริง
คู่เนี้ย
อุ้ย
อ่าโอเค
เอ้ยเหมาะมาก
วิกตอเรียซีเคร็ตมากจ้า
Victoria's Secret
จริง
เหลือไปเดินนะคะ เดินทับสับ
เอาเอาเอา應應該穿哪一個呢？
<laughs>
翅翅膀只有一個，不好意思。
โอ้ยวิกตอเรียจริง
哦，
เหมาะมากเลยค่ะ ถูกต้อง
來，慢慢來，OK。มันเล็กไปนะครับ ค่อยๆนะครับ
เล็กจัง
慢慢來，不着急啊。
โหจะใส่ได้ไหมนะ
เด็กเนาะ
อันนี้มันของไซส์เด็กน้อยเลยเนาะ
OK。
ใช้เด็กใช้เด็กเนี่ย
อุ้ย
好可愛，是不是？
พี่พี่ทำไมพี่พี่น่ารักจังพี่พี่ฮ่องกง
พอหรือยังครับพอแล้วนะ โอเค เชิญเลยครับ เชิญตรงกลางเลย โอเค我們來拍個可愛三連拍。
อยากได้อะ
อุ้ย
อยากได้ให้ปีกคนหนู
สั่งงั้น
你係天使，你係天使。
น่ารัก
有隻翼咁就咁以為自己係雞。
係係咪？你係你係天
<laughs>
係天使啊，天使！我知道你中意係係呢個天使嚟嘅，OK，天使
เธอ ก็น่ารักอยู่นะของน้องออมอะ
angel，you are angel，OK。So can you can you give us three
เป็น แบบแบวแบวเวอร์
เออ
poses，OK？Three poses，maybe like angel poses。好，打個 pose，你你們想要他什麼表情呢？輕輕的，哦，輕輕，
ช่วยแปลให้เราด้วย
天使，好，好，嘟嘴，可愛小天使啊，可愛小天使，
อืม มีความเล่นกล้อง
เออ
還有小蝴蝶的這個，好，OK，嘟嘴，但是凹啊，ทำน่ารักน่ารักอ่ะจูจูใช่ครับ
จู่ๆมา
โอเค 准备好，摄影师来，三二一，
จุ๊จุ ชีเสิร์ฟอีกแล้ว
<laughs> ชีเสิร์ฟ
ขออนุญาตดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นมากอ่ะข้าง那边一下
เสิร์ฟตลอดเสิร์ฟไม่พัก
จริง
啊，那边可以拍得到。待会到到门哈，你们稍等一下啊，很快，很快，
ตีปีกตีปีก
稍等一下啊。
ตีปีก
来，三二一，OK，啊，ฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้
เราชอบชุด
在这边到你了啊。
ชุดหลิงหลิงมากเลย
อืม
มันก็แอบเซ็กซี่ไปหน่อยเนาะ
ปีปีนี้ปาปีดีบู
来，三二一
ถูกต้องมาก
ดีน่ารัก
，OK，
สวยค่ะ
好可愛。來，第二個，第二個，你們要什麼表情？性感，好不好？要不要來小性感的 sexy？
เซ็กซี่ด้วยอ่ะ
ทำท่าเซ็กซี่หรือเปล่า
ได้
เอาเป็นแบบท่าเซ็กซี่นะครับผมรอบนี้
อ่ะ
ใช่
ดูหน้า
เขาท่าเซ็กซี่ใช่
เซ็กซี่หรอทำไม่เป็นหรอก
<laughs> เอาแก
我我唔識做喎，sexy
พูดไปก่อนแต่ทำได้ตลอด
ชอบพูดอย่างเงี้ยชอบพูดว่าทำไม่เป็น
唔識喎。
ทำได้ตลอด
OK，
สอนหน่อย
我你會教我啊？
สอน
พูดไปงั้นแหละทำได้
ขำอ่ะ
教我一下，你好
ตลอด น้องออมอ่ะ
เอ้ยสอนหน่อย
<laughs>
OK, ready, three, two, one. OK，
อ่ะแต่ว่าแบบน่าจิก
轉頭先。
หันหลังแล้วทำหน้าจิกว่า งั้น อะ
OK，three, two, one, action！哇！
ต้องขยิบตาแล้วจุดเนี้ยหลิงหลิงดูฝืนมาก
O 唔 OK 啊？好唔好啊？
เออ
ฝืนมาก
我邊睇唔睇到啊？睇睇睇到，ฝั่งนู้นเขามองไม่เห็นครับ มีฝั่งนู้นบ้าง
น่ารักค่ะน่ารัก
我對翼太大。ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้
ใช่ครับ
ที่สอง
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ
<laughs> ดีจัง <laughs> อิจฉา วี ไอ พี จัง
โอเค
ใกล้มากเลยเนาะวี
ใครมาจ้า
ไอ พีที่ได้ไปอ่ะ
然之後要成咁嘅樣對你哋啊，
係
我做唔到。
加油！你做得到嘅，嚟呢度。OK，three,
อันนี้ยังเซ็กซี่อยู่อ่ะเซ็กซี่อยู่จ้ะ
two, three, two, one, action！哇！
อือหือ
เออเอาไป
ดี
好不要笑，ทุกคนอย่ายิ้มครับอย่ายิ้ม
ชีเซิร์ฟอีกแล้วนะ
ชีเสิร์ฟมากคู่เนี้ยคู่นี้เป็นคู่ที่ชีเสิร์ฟที่สุดแต่ที่ฉันเคยดูมา
จริงๆอุ้ย
掌声鼓励给他们两位。สุดท้ายเพราะว่ามีสามท่านะครับผม เอาสุดท้ายนะครับ
มีสามท่าว่างั้นนะ
ท่าที่สามเอาง่ายๆเลย
อืม
我觉得最后一个，最后一个我们，对不起。
ก็อ้ำมั่มอ้ำมั่มเหมือนกาโอ ท่าที่สามเมื่อกี้น่ารักไปแล้วเซ็กซี่ไปแล้ว
ท่าที่สามนะครับ เราเอาเป็นแบบนี้ดีกว่าไหมเอาเป็นว่าสองคนผมอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่นี่
อะไรดี
อะไรนะ
เขาหาพิธีกรไม่เจอเมื่อกี้
第三個咧，我哋就ให้ทั้งสองคนนะครับจูงมือแล้วก็จับมือสมมติว่าเราไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ไป
อ๋อ โอ้ย
Frozen แล้วก็เดินสักรอบหนึ่ง
เออ
ดีไหมครับ จะได้ไม่ต้องโพสเลยครับ
ไปดิสนีย์แลนด์
เดินสักรอบหนึ่งนะครับผม
เดินรอบนะ
啊，我说最后一个呢，就是让他们手牵手走一圈，让他们去迪士尼乐园
อุ๊
ล่าเริงเลยดูสิ
玩
ล่าเริงเลยคะ
迪士尼去玩嘅時候，
迪士尼
假如呢度係迪士尼，假設這裡是迪士尼樂園哦，讓他們兩人去玩一玩。
My necklace
เอา
อะไรอ่ะ
สร้อยคอหลุดเหรอ
necklace ซีอ่ะ อ๋อ อยากกระโดดฉี่
อาจจะ อาจจะสองสองท่านเป็นเอลซ่าก็ได้ครับผมนี่
เอลซ่าเหรอ
ใช่นางฟ้าเจ้าหญิงครับ
มา นิ่งๆอยู่มา
โอเคเดินไปฝั่งนู้นบ้างครับผม
เออเนาะ
Let it go.
สงสารคุณหลิงหลิงอะคุณหลิงหลิงอะคือพยายามเล่นด้วยสุดๆสุดยอดนะ
อือหือ
โอเค
โอ้ย
เช็คที่ต่อ
เล่นปีกอะไรไปเรื่อยเลยค่ะ
มา เชิญนั่งนี้เลยครับตรงกลาง
อืม
Wow,
ยัง
เอายังไม่หยุดยังไม่หยุด
she's gonna sing us a song. Are you gonna sing us a song? Um,
No.
yes, I think you're ready to sing us a song.
No.
<laughs> Okay, just kidding, just kidding. Okay，我佢已經準備好啦，應該有一首歌咧，好好聽嘅一首歌，要唱俾大家聽。ก็คือพี่ทราบมาว่าน้องออมกับน้องหลิงนะครับทั้งสองท่านน่ะได้เตรียมเพลงพิเศษมาให้แฟนๆโดยเฉพาะเลยถูกไหม
จบแล้วเหรอ
อื
Yes, you guys prepare some special song.
มจบแล้วเหรอเพลงนั้นใช่ไหมอาพัจจุนจีน
จบแล้ว น่าจะอภัทถุนะ
ใช่เราว่าใช่เนาะโอเค
โอเค
จบแล้ว
เย
น่ารัก้เนาะ
สี่คลิปเป็นไงล่ะคะทุกคน
ดีมากค่ะ
ฮอปเฮิบไหมล่ะ
น่ารักมากค่ะขอบพระคุณคุณ
เย็นไหมล่ะ
bonka ที่ถ่ายมาให้เราดูนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ก็ไปติดตามช่องของคุณ bonka ได้นะคะ
ค่ะ
เขาถ่ายมาหลายสิ่งมากเลยค่ะ
เขาเพิ่งลงว่า ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้วเองนะคะ
ใช
สิบแป่ด ชั่วโมง ตั้งแต่ตอนที่เราดูคลิปตอนนี้อยู่นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนต่างประเทศก็ได้เนาะ
เขาจะเป็นคนที่นู่นหรือเปล่า
ใช่
อ่ะ คิดไป ก่อน
Thank you so much บองกา
ค่ะ <laughs> อ่ะ
คุณปิดนะ
อ่ะ ทำไมล่ะ
คุณปิดได้ไหม <laughs> โอเค
ได้สิ สลับกันเนาะอ่ะ
เออ
ก็ขอบคุณนะคะทุกคน สี่คลิปเป็นยังไง พิมพ์คอมเมนต์มาบอกเราบ้างนะคะ ก็ช่วงนี้เราเห็นคอมเมนต์ของทุกๆคนนะคะ ว่าอยากให้ react อะไรเพิ่มเติม แล้วก็อันไหนที่เรารู้สึกว่า โอเค fit in กับเรา เราก็จะพยายาม
ใช่ค่ะ
ทำ react มา
ใช่ค่ะ แต่บางอันที่เราดูดูไปแล้วเราก็เลยไม่ได้
เสิร์ฟทุกๆคนนะคะ
react
ใช่ใช่บางอัน
หรือว่าอันไหนที่เราไม่ได้แบบว่า fit in แบบที่คุณบอก <laughs> เราก็เลยไม่ได้นั้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตาม กด repost ทาง TikTok อะไรได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ฝากแชร์ แชร์ แชร์ไปเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ
ซึ่งคลิปหน้าคืออีกคลิปหนึ่งค่ะ ถัดไปที่เราจะอัดกันวันนี้แหละ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ